ฟังก์ชันพิเศษ
ที่ผู้บริหารเข้าไปนิดนึงก็ได้ค่ะ
ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยบังไหม อ่าต้องเหยียบฝั่งนี้ต้องเหยียบฝั่งนี้บังอ่าต้องถอยนิดนึง
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย พร้อมไหมคะพวกเราพร้อมไหม
ไปแล้วนะ
อ่า
อ่ะคุณเพิร์ลคะวันนี้ค่ะเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนสวย
เป็นไงบ้างคะ
เหตุผลที่อาเหตุผลที่เลือกหลิงหลิงเพราะอะไรคะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษมากๆนะคะ ขอขอบคุณคุณหลิงหลิงนะคะ ขอขอบคุณ
บ้านแกระวังดู
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ แล้วก็พันธมิตรทางธุรกิจ แล้วก็แฟนด้อมของคุณหลิงหลิงไม่ว่าจะเป็นเอ่อด้อมม่วงหรือว่า Golden Angel นะคะ ก็เหตุผลที่เลือกคุณหลิงหลิงนะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าเหมือนที่เพอบอกบนเวทีเนาะแบบ why not เพราะว่าตอนนี้ก็คือเขาคือที่สุดนะคะ แล้วก็เขามีภาพลักษณ์นะคะของคนรุ่นใหม่ที่เอ่อดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็มีความน่ารักสดใสค่ะ
ก็คือตอบโจทย์แบรนด์ตอบโจทย์ผลิตภัณฑ์เลยแล้วหลิงหลิงล่ะคะปกติเป็น
ตอบโจทย์แบรนด์
ค่ะ
คนดูแลสุขภาพแบบไหนเอ่ยทานนมหรือว่าแบบอะไรยังไงคะ
ปกติเป็นคนดูแลสุขภาพตั้งแต่ภาย ภายในถึงภายนอกอยู่แล้ว ก็มีเลือกอาหารที่กิน แล้วก็มีออกกำลังกาย เวลาเลือกก็จะเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย ที่ปลอดภัยกับร่างกาย ซึ่งแล้วนมโอ๊ตตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญหลิงเป็นคนที่ชอบกินมาก ๆ อะไรที่ไม่อร่อยเนี่ยจะไม่ยอมกินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ความอร่อยดื่มง่ายค่ะ ต้อง
เพราะว่า
confirm
เพราะนี่เรียกว่าเป็นนมทางเลือกสำหรับคนที่แพ้นมวัวใช่ไหมคะคุณโบ
ใช่ แพ้นมวัวใช่
ใช่ค่ะ
เขาใส่ใจในการผลิตมาก
ยังไง
ๆ
แพ้นมวัวทานวีแกนสามารถ
อืมพี่หลิงแนะนำรสชาติไหนที่มันถูกใจเรา
อืม มีกี่รสชาติอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ อะ ปกติก็คือต้องเลือก ใช่ไหมคะ original กับช็อกโกแลต จริง ๆ อร่อยทั้ง สอง เลยค่ะ ถ้าใครที่แบบไม่ เอ่อ ชอบกินช็อกโกแลตอยู่แล้วเนี่ย รสช็อกโกแลตถูกใจแน่นอนค่ะ คือเข้มข้น อร่อย ทานง่าย กลมกล่อม ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วนตัว original นมโอ๊ตนะคะ ก็อร่อยเช่นเดียวกันค่ะ คือเลือกได้เลย แต่วันนี้ค้นพบวิธีกินที่ใหม่แล้ว ก็คือ
Mix เลย
เอามาผสม ไม่ต้องเลือกแล้ว
อา
ผสมเลยแล้วก็กินทีเดียว
ลงตัว ใช่ไหมคะพี่หลิง
อร่อยมาก เอา เอามาทำกาแฟชาเขียว อย่างช่วงนี้ก็จะเป็นชาเขียว fever เอามาชงกับมัตจะนี่คืออร่อยมากเลยค่ะ
เหมือนเหมือนกันเลยเพอก็ชอบชงมัทฉะกับ
อันนี้ก็คือ อ่า
ตัวสูตรไม่มีน้ำตาล
เออ
วันนี้มีน้องเลิฟ
อันนี้ก็คือได้ไอเดียในการไปทำกินที่บ้านทำทำดื่มที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำดื่มประจำทุกวันที่บ้านได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
วันนี้มีน้องเลิฟมาร่วมสร้างสีสันด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
Love ๆ ใช่ค่ะ ก็รู้สึก น้องเขาก็มาส่งต่อความรักเหมือนหลิงเลย สนุกมาก แล้วเขาก็ทุ่มเทกับงานนี้มาก ๆ เลยค่ะ เป็นน้องน่ารัก ๆ ตัวหนึ่งที่เป็นตัวแทน
แบรนด์เรา
แบรนด์ Love Oatmeal ค่ะ
เขาบอกว่าพี่หลิงคุยกับน้อง รู้เรื่อง จริงใช่ไหม
คนคนเดียวใช่อาจจะเป็นเพราะเราชอบคุยอยู่คนเดียวด้วย
จริงเหรอจริงเหรอ
เออ
<laughs>
นี่ก็มีเพื่อนคุยแล้วตอนนี้
อ่า
อ่า
ยังไงก็
เออ
<laughs> ยังไงก็ได้
อยากให้คุณโทพูดถึงค่ะว่าความพิเศษของของผลิตภัณฑ์เราคืออะไร
ก็ผลิตภัณฑ์เรานะคะมีความหอมเนาะเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบที่ที่ดีมีคุณภาพแล้วใส่ใจในเรื่องแหล่งของวัตถุดิบนะคะกระบวนการการผลิตเนี่ยเราก็ใส่ใจทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสูตรเรื่องรสชาติเรามีการเอ่อได้รับรับรองมาตรฐานระดับสากลนะคะสำหรับกระบวนการผลิตแล้วก็เราได้ตัวเครื่องหมายสัญลักษณ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะแพ้นมวัวเอ่อทานวีแกนหรือว่าเป็นเพศไหนสามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัย
อืม
แล้วก็ดื่มง่ายจริงๆค่ะ
ความคาดหวังค่ะพอเราได้พรีเซนเตอร์เนาะหลิงหลิงคือฮอตมากอยู่แล้วเราคาดหวังกับ
อืม
feedback ยังไงบ้าง
เราก็ถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังแต่แต่ก็มั่นใจเพราะว่าได้คุณหลิงหลิงมาเป็นพรีเซนเตอร์เราค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าคนมาเยอะมากแล้วก็คนรักเขาเยอะจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณเขาแล้วก็แฟนๆของเขาที่ช่วย
ค่ะ
support แบรนด์ LuvOat จริงๆค่ะ
อืมหลิงหลิงฝากลูกพรีเซนเตอร์คนสวยฝากเลย
ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากนม Love Love นมโอ๊ต
รับนมโอ๊ต
ลัฟลัฟ นมโอ๊ต
รับนมโอ๊ต
Love นมโอ๊ตนะคะ Love ลัฟ นมโอ๊ตนะคะ ไว้ในอ้อมอก ใช่ถูก
ถูก
ถูกลูกถูก
ลัฟไหมคะ
ถูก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 เก่งเก่ง
เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูในการพยายาม
เก่งนะ
พูด
ลัฟนม
พูดพูด
ครับ
ได้ครับ
ลัฟ นมโอ๊ตนะคะไว้ใน
หลิงได้กี่นาทีครับ
อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับใครที่แพ้นม
ได้ประมาณ โอเค
สามารถเลือกทานได้เลยค่ะ
ไม่นี่อยู่
แล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่
ใน
ที่หลิงมั่นใจว่า
ยังพูดไม่จบ
คือหลิงกินมาอันเนี้ยอร่อยมาก ๆ แล้วชงกับอะไรก็อร่อย ใช่ค่ะ แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกาย ปลอดภัยกับร่างกายด้วย ใช่ หลิงเลือกให้แล้วค่ะ
เย
โอเคขอบคุณค้ร
โอัเคขอบคุณค่
บขอบคุณ
เดี๋ยวให้ช่างภาพ insert ก่อนนะครับ
ะ เดี๋ยว insert แป๊บนึงนะคะ
คุณคุณพงษ์
คุณเพิร์ลครับ
เดี๋ยว insert
อินเสิร์ตแป๊บ
จะให้น้องจะให้น้องช่างภาพเก็บรูปก่อนเลยนะครับ
แป๊บนึง ถ่ายรูปถ่ายรูป
มองตรงกลางนะคะ
มองกลางๆไปนะครับ
อ่า
ไปไหน
เสร็จยังเสร็จยังไม่ลมครับเพราะว่าไม่ขยับ
โอเค
มันจะได้ไม่
เสร็จแล้วเนาะได้ยัง
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ